กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แชร์ผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เดินทางมาถึงนัดที่ 10 ของฤดูกาลแล้วนะครับท่านผู้ชมลิเวอร์พูลของพวกเรามีภารกิจนะครับแข่งในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มตรงนะครับไม่ดึกเลยนะฮะได้เชียร์กันมันๆลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่คุมทัพมาโดยสตีฟคูเปอร์นะฮะ ซึ่งล่าสุดนั้นพวกเขานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5 นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแต่หนักไปทางเสมอถึง 4 เกมนะครับแล้วก็แพ้ 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุด เสมอกับลูตันทาวน์ไป 2-2 นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับฟอร์มขึ้นหิ่งโหดมากนะครับโดยเฉพาะเกมรุกจัดจ้านทุก ตำแหน่งเลยนะฮะทดแทนกันได้หมดเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีก ก็เอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ 2-0 กับฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ สุดยอดนะครับแล้วล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มตูลูสอีก 5-1 นะครับโอ้โหถล่มโชว์ฟอเรสต์เลยนะครับเนื้อหาในเกมนั้นลิเวอร์พูลโคตรโหดนะฮะดีทุกตำแหน่งนะครับขนาด rotation ทีมนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนี่ สะเดาไปเลยอีน้องนะครับเลียงหน้ายิงยำตูลูสไป5-1 นะครับนี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าลิเวอร์พูลยุค 2.0 ในมือของเจอร์เก้นคล็อปนี่โหดจริงๆนะฮะทั้งดาวรุ่งและตัวสำรองหรือแม้แต่กระทั่ง ตัวจริงเนี่ยโอ้โหทดแทนกันได้หมดเลยนะครับฉะนั้น เป็นวันที่ฟอเรสต์เนี่ยคงจะต้องจดจำแน่ๆในการเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นะครับอาจจะมีไส้แตกนะครับเพราะลิเวอร์พูลโหดจริงๆส่วนฟอเรสต์ปีนี้เสียประตูค่อนข้างเยอะยิงน้อยๆอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวว่าแล้วนะฮะมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้กันหน่อยลิเวอร์พูลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เราเริ่มต้นกันที่สถานการณ์นะครับล่าสุด real time นะครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับท็อตแนมสเปอร์นะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงโดยแข่งไป10นัดมี26แต้มโดยนัดล่าสุดพวกเขาก็บุกไปเอาชนะ คริสตัลพาเลซได้ 2-1 นะครับตอนนี้นำ จ่าฝูงอยู่5แต้มนะครับ แมนซิตี้อันดับที่2นะครับท่านผู้ชมแข่งไป9นัดมี21แต้มนะครับโดยแมตช์สำคัญแมนซิตี้นะครับก็คือเจอกับแมนยูในสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายนะครับเจอแมนยูนะครับมีโอกาสที่สเปอร์เนี่ยยิ้มเลยต้องไปลุ้นคู่แมนซิตี้นะครับซึ่งเป็นศึก ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีคนบอกนะครับว่าแมนยูยังไงก็แพ้อยู่แล้วเพราะแมนซิตี้เก่งกว่านะครับแต่ถือได้ว่ามันเป็นศึก ฟุตบอล ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ไม่มีอะไรง่ายนะครับลูกบอลลูกกลมๆนะฮะส่วนอันดับที่ 3 ก็คืออาร์เซนอลนะครับท่านผู้ชมแข่งไป 9 นัดมี 21 แต้มก็ยังไม่แพ้ใครนะครับเป็น 2 ทีมที่ยังไม่แพ้ก็คือสเปอร์และอาร์เซนอล อันดับที่ 4 ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแข่งไป 9 นัดมี 20 แต้มนะครับ เห็นอย่างนี้นะฮะมีแต้มน้อยกว่าสเปอร์ 6 แต้มยังมีลุ้นแชมป์นะครับเพราะถ้าหากชนะฟอเรสต์เนี่ยแต้มห่างจะเหลือแค่ 3 แต้มนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่เราไปหลุดแพ้กับสเปอร์แบบน่ากังขา 2-1 นะครับแล้วก็เสมอไบรตันแบบน่าชนะนะครับเพราะนำไปก่อน 2-0 นะครับเสมอ 2-2 นะครับก็แต้มไปหลุดช่วงนั้นนะครับแต่เราไม่ได้เป๋นะครับเราก็กลับมาได้นะครับฉะนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับท่านผู้ชมคือช่วงโปรแกรมในเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนมันมีเกมยากอยู่ประมาณเกมนึงฮะที่ต้องเจอกับซิตี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้เราต้องเก็บแต้มให้ได้เยอะๆเลยแล้วก็ถล่มให้ได้เยอะเอาประตูได้เสียนะครับนั่นก็คือการถล่มฟอเรสต์ให้ได้ในวันอาทิตย์นะครับ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอยู่อันดับที่15นะครับตอนนี้แข่งไป9นัดมี10แต้มนะครับ ก็หลุดไปทางเสมอเยอะเลยนะฮะส่วนล่าสุดก็เสมอกับลูตันทาวน์มา 2-2 ที่บ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็สถานการณ์ท้ายตารางนะครับอันดับ18เบอร์ลี่มี4แต้มนะครับอันดับ19ปอนมัดมี3แต้มแล้วก็อันดับสุดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีแค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับกับบอร์นมัธเหมือนกันยังไม่ชนะใครเลยนะครับในฤดูกาลนี้แข่งไป9นัดแล้วครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับสเปอร์ก็โอ้ ได้เป็นจ่าฝูงอย่างน้อยๆก็จนถึงเดือนนี้แหละนะฮะ ต่อมาเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนะครับ หงแดงแล้วก็เจ้าป่า โดย เจอกัน3ครั้งนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับไปกลับนะครับบ้านใครบ้านมันลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ได้ 3-2 นะครับ ส่วน ไปเล่นบ้านของฟอเรสต์เนี่ยเราแพ้ไป 1-0 นะครับผมจำได้เลยนัดนั้นนะครับลิเวอร์พูลของเรายังเป็นกองกลางชุดเดิมนะครับไม่ใช่กองกลาง ชุด 2.0 ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนรองลงไปนะครับก็คือศึก FA คัพนะครับปี 2021 ถึง 2022 นะครับลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะฟอเรสต์ได้ 1-0 นะครับ นี่คือสถิติพบกันนะครับ3นัดหลังสุดนะฮะ ต่อมาเรามาดูสภาพทีมนะครับหรือว่าสภาพความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลนะฮะตอนนี้นะฮะก็มีนักเตะบาดเจ็บอยู่4คนที่จะไม่มีแน่ๆนะครับเริ่มต้นที่ติโอโก อัลคันทรานะครับตัวนี้แอดมินก็ตอบไม่ได้นะว่าจะ มาตอนไหนนะครับ แหล่งข่าวนั้นบอกหายเจ็บแต่เหลือแค่ความฟิตนะครับส่วนอีกคนนึงก็ยาวเลยนะครับหลายเดือนนะครับนั่นก็คือแอนดี้โรเบอร์สันนะครับตำแหน่งนี้น่าจะเป็นของคอสตัส ซิมิกัสที่จะได้ลงเล่นนะครับเพราะว่า ไปผ่าตัดมานะครับต้องรอนะครับส่วนอีกคนนึงใช้ โทษแบนน่าจะเป็นนัดสุดท้ายนั่นก็คือเคอร์ติสโจนนะครับ ส่วนอีกคนนึงความฟิต น่าจะยังไม่ถึงนะครับก็คือสเตฟานบาสเซติกนะครับ ทีมนิวนะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั่นก็คือทางฝั่งของ แอนดี้โรเบอร์สันไปผ่าตัดมานะครับแล้วก็จะเป็นของคอตตัสซิมกัสตอนนี้จะ ได้ลงเล่นแทนนะครับแล้วก็จะมีดาวรุ่งนะครับ ที่ได้ลงเล่นไปแล้วในนัดเจอกับทางฝั่งของตูลูสก็คือแชมเบอร์นะครับ คอตตัสซิมกัสจะได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือเคอร์ติสโจนนะครับต้องใช้โทษแบนนะครับหลังจากนั้นก็จะพ้นกลับมานะฮะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์นะครับของ ลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับก็ถือว่า full team นะ ดูแล้วเนี่ย ดีเลยนะครับแล้วก็ กำลังโมเมนตัมกำลังมาด้วยนะครับทุกตำแหน่งเนี่ยก็คือสอดแทรกกันได้หมดเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูฝั่งของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับเจ้าป่า Nottingham Forest นะครับ โดยเจ้าป่านี่มันมีปัญหาเยอะมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับเพราะนักเตะ มีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยคือเยอะเลยนะครับนับดูแล้วเนี่ยน่าจะเกือบประมาณ 7-8 คนนะฮะมีใครกันบ้าง เริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับคงไม่ได้ลงเล่นแน่นอนนะครับนั่นก็คือดานิโลนะครับคนต่อมาเป็นฟิลิเป้ คนต่อไปก็เป็นกอนซาโลมอนเทรียนะครับแล้วก็ทางฝั่งคอลัมออสซันออดอยนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือกีวอกโอลิกี้นะครับซึ่งเป็นนักเตะเก่าลิเวอร์พูลนะครับ ทั้ง 5 คนนี้นะครับสื่อ confirm มาแล้วว่า ไม่น่าจะพร้อมลงเล่นนะครับไม่ลงเล่นไม่ได้นะครับฉะนั้นโอลิกี้เนี่ย น่าจะมาอยู่กับทีมอยู่นะครับเพราะว่าเขา ก็เป็นศิษย์เก่าลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมานั่งดูเกมนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องทดสอบความฟิตก็คือไตโวอาโวยินี่นะครับแล้วก็ทางด้านของ นูโน่ตาวาเรสนะครับ อยู่ใน list รายชื่อที่ลุ้นในเรื่องของความฟิตนะครับ ส่วนทีมนิวนะครับที่ได้กล่าวไปนะฮะสตีฟคูเปอร์นะครับ จะมีคอลัมออสซันออดอยโอริกี้ดานิโลฟิลิเป้และกอนซาโลมอนเทีย สำหรับการเดินทางมาที่แอนฟิลด์นะครับเนี่ย for the trip to Anfield นะครับ แล้วก็ไตโวอาโวยินี่ใกล้จะกลับมาแล้วแต่เกมนี้ยังคงต้อง ลุ้นนะครับคือหายแล้วเหลือแค่ความฟิตต้องลุ้นหนักๆเลยนะครับ นี่คือความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลและก็ฟอเรสต์นะครับต่อมาเรามาดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับพร้อม line up นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ บอสของเราน่าจะใช้ระบบเดิมนะครับ โดยผู้รักษาประตูแน่นอนจะกลับมาเป็นอลิซุงเบเกอร์นะครับหลังจากนัดที่แล้วเป็นเคลเลเฮอร์ได้ลงเล่นนะครับกองหลังนะครับ ซ้ายสุดจะเป็นคอสตาสมิการ์ดนะครับที่ค่อนข้างแน่ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนเซนเตอร์เบอร์กิฟานได้กลับมานะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแล้วถอดทางฝั่ง เจติปไว้ข้างสนามนะครับหลังจากนัดที่แล้วเจอกับตูลูสนั้นเป็นฝั่งเจติปจับกับโจโกเมสนะครับส่วนขวาสุดก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับโดยนัดที่แล้วเจอกับตูลูสก็ได้ลงนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับนัดนี้ก็น่าจะได้ลงอีกเพราะ เทนนั้นเป็นนักเตะที่ค่อนข้างฟิตอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กขวานะครับขยับมาที่ตรงกลางโอ้โห อยากเห็นมานานแล้วท่านผู้ชมนะครับกลางของเรานะฮะ ไลอันกราเฟนแบร์กจะได้ลงเล่นแน่นอนนะครับเป็นตัวจริงด้วยหลังจากนัดเจอกับตูลูสโอ้โห ค่อนข้างได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะครับทั้งกูรูและก็แฟนบอลนะครับเล่นดีเหลือเกิน ลงเล่นนัดเจอตูลูสเล่นไป ขอไปเล่นไป70นาทีกว่าโดนถอดออกฉะนั้นบ่งบอกแล้วว่าเกมเจอกับฟอเรสต์ได้ลงเป็นตัวจริงแน่นะครับเพราะทางฝั่งเคอร์ติสโจน ชดใช้โทษแบนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งแน่นอนจะเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ซึ่งนัดที่แล้ว ได้พักเต็มๆเลยเพราะว่าเป็นวาตูรุเอนโดนะครับลงเล่นส่วนอีกคนหนึ่งจะได้กลับมาเป็นตัวจริงก็คือดอมโซโบโดมินิกโซบอสไลนะครับแน่นอนนะครับนักเตะคนนี้ฟิตเหลือเกินนะครับแผงกองกลางลิเวอร์พูล3คนนะครับกราเฟนแบร์กอลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลนะครับ แฟนๆชอบหรือเปล่านะครับแอดมินโคตรชอบเลยนะฮะ กองกลางในฝันเลยนะครับนี่คือในตำแหน่งกองกลางนะครับเน้นรุกเป็นพิเศษนะครับไส้แตกแน่ฟอเรส เรามาดูแนวรุกกันหน่อยโอ้โห เหลือบเห็นแนวรุกเนี่ยก็โอ้โหฟอเรสแทบขาสั่นเลยนะฮะแนวรุก3คนนะครับซ้ายสุดเป็นลุยดีอาร์ตตรงกลางเป็นดาวินนูเยสขวาสุดเป็น โมเมนต์ซาร่านะครับเห็นได้ชัดๆเลยว่า คือ3คนนี้เนี่ยน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะ ทางฝั่งของดีอาร์ตนั้นได้พักมานูนเยสก็โชว์ฟอร์มดีนะครับนัดเจอกับตูลูสบอสนี่ชมใหญ่เลยนะฮะและมีประตูด้วยนะครับฉะนั้นคนที่จะตกเป็นตัวสำรองนะครับนั่นก็คือกัตโปแล้วก็โชต้านะครับ ซึ่งก็ได้ลงแน่ๆสองคนกัตโปกับโชต้านะครับเพราะว่า จะมีการ ลงเล่น ให้มันครบในแนวรุกนะครับคือสังเกตมาหลายนัดแล้วว่าบอสของเราจะให้ลงเล่นคือไม่น้อยหน้าไปกว่าใครนะครับ จะได้ลงเล่นแน่นอนกัตโปกับโชต้านะครับส่วนซาร่านะจองแน่นอน <laughs> ตรงด้านขวานะครับเป็นโมเมนซาร่าค่อนข้างแน่นะครับนี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับมองดูแล้วเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่า ลงตัวมากๆนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับโอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งฟอเรสต์กันหน่อยนะครับเจ้าป่าของคุณเซอร์สตีฟคูเปอร์นะครับจะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับถ้าหากมาระบบนี้แล้วเปิดแรกใส่ลิเวอร์พูลนะครับ มีไส้แตกแน่ๆนะผมว่านะครับอ่ะดูกันหน่อยมีใครกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เทอร์เนอร์นะครับกองหลัง4คนนะครับ ขวาสุดเป็น โอริเย่นะครับเซนเตอร์ก็ใช้ทางฝั่งของ โบลี่นะครับลงจับคู่กับทางด้านของมูริโลนะครับ ส่วนซ้ายสุดเลยก็จะเป็นทางด้านของ ทอฟโฟโรนะครับแฮร์รี่ทอฟโฟโรก็ยังมาที่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นทางด้านของชองกอเร่นะครับ อิบราฮิมชองกอเร่ แล้วก็ตรงกลางเลยนะฮะก็จะเป็น ทางฝั่งของมังกอล่านะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะสายสุดก็จะเป็นโดมิงเกวสนะครับ นิโคลายโดมิงเกวสนะครับแนวรุกนะครับ ขวาสุดก็จะเป็นมอร์แกนกิฟไว้นะฮะ ตรงกลางเลยนะครับก็จะเป็นคิดวูดนะครับตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับและสายสุดก็จะเป็นแอนโทนีอีลังกานะครับซึ่ง ซื้อมาจากแมนยูนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าซื้อหรือว่ายืมนะแต่ว่าน่าจะเป็นเด็กของแมนยูเด็กเก่านะครับ ประมาณนี้นะฮะของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่านะครับระบบเหมือนกัน 4-3-3 นะครับ ถ้ามาระบบนี้แล้วก็แลกกับลิเวอร์พูลมีโอกาสไส้แตกไส้ไหลแน่นอนนะครับเรามาชมบทวิเคราะห์นะครับ ก่อนเกมนะของวูสกอร์นะครับ วูสกอร์ก็โอ้ให้หงชนะ 3-1 นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม คือมันมีหน้าเดียวเลยนะ <laughs> มีหน้าเดียวเลยครับหน้าเสมอนี่ไม่มีหน้าแพ้ไม่มีเลยครับคือหน้าเดียวหน้าชนะก็คือลิเวอร์พูลมีหน้าเดียวก็คือหน้าชนะนะครับดูจากราคาดูท่านผู้ชมดูดิผมไม่ได้สนับสนุนเล่นพนันนะแต่หมายถึงราคามันไหลแบบลิเวอร์พูล win เนี่ยจ่ายแค่ 1.29 คือมันจ่ายน้อยมากอะฮะ คือมันขาดกันนะฮะแล้วก็ชนะ 3-1 เนี่ยจ่าย 11.00 นะครับแล้วก็ ชนะ 2.5 ลูกขึ้นเนี่ยจ่ายแค่ 1.40 คือจ่ายน้อยอะนะครับค่าตอบแทนน้อยก็คือสรุปแล้วลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่าเยอะ มองมุมไหนทุกมุมแหละนะครับ อยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลจะ เอาชนะได้กี่ลูกเท่านั้นเองนะครับดูจากราคาตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ฟันธงกับทุกคนนั่นแหละนะฮะกูรูต่างๆทางต่างประเทศก็ให้หงยำเลยนะฮะเรามาดูกันหน่อยเขาบอกนะครับบทวิเคราะห์ของบูสกอร์เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเล่นในนัดที่3ติดต่อกันหลังตั้งแต่พักเบรกทีมชาตินะครับก็เล่นเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็ตูลูสแล้วก็มาเจอกับฟอเรสต์คือเล่นที่แอนฟิลด์3นัดติดเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยนะฮะ คว้าชัยชนะในบ้านเนี่ย4นัดในลีกนะครับจนถึงในตอนนี้นะครับในบ้านดีนะครับส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์นะครับ คือฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยหลุดไปเสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับ ซึ่งที่เห็นก็คือเกมรับที่ยังคงมีปัญหานะครับ ส่วนทางฝั่งของสตีฟคูเปอร์นะครับ คือ มาเยือนลิเวอร์พูลที่ไรเนี่ยคือเละทุกทีนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ย นำลูตันทาวน์ 2-0 ในบ้านของตัวเองนะครับแต่เตะไปเตะมาโดนลูตันทาวน์ตีเสมอซะงั้นเสมอกัน 2-2 นะครับนัดล่าสุดนะครับ ก็บ่งชี้ว่ากองหลังไม่ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งของ ลิเวอร์พูลฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับในบ้านอีกด้วยนะครับพร้อมเสียงเชียร์นะครับ แล้วลิเวอร์พูลน่าจะชนะในบ้านอีกแน่นอนนะครับฟันธง 3-1 นะครับวูสกอร์นะครับ ผม คิดว่า วูสกอร์เนี่ยวิเคราะห์มาตะหงิดตะหงิดใจผมแค่อย่างเดียวนะครับยังคิดว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยังน่าจะยิงได้นะครับลูกหนึ่งนะครับสำหรับวูสกอร์นะครับให้ชนะ 3-1 นะครับอันนี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ของวูสกอร์นะครับต่อมาเรามาดูวิเคราะห์ของแอดมินกันหน่อยนะครับบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าผมนั้นไม่ใช่กูรูหรือว่า นักข่าวนี่มีชื่อเสียงนะครับผมก็เป็นแฟนบอลเหมือนกับท่านนี่แหละแต่ผมชอบในเรื่องของการดูบอลโดยเฉพาะลิเวอร์พูลผมคลั่งไคล้เลยนะฮะ นัดที่แล้วผมบอกว่าผมวิเคราะห์ไว้นะว่าเอเวอร์ตันจะแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 แล้วมันก็ ตรงอย่างที่ผมคิดนะครับอาจจะผมโชคดีด้วยนะครับที่วิเคราะห์ถูกนะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์อีกสำหรับเจอกับฟอเรสต์นะครับส่วนแฟนๆคนไหนนะฮะก็พิมพ์ทายมาว่าสกอร์คู่นี้เท่าไหร่แล้วก็ลิเวอร์พูลจะใช้แท็กติกใดใช้ระบบไหนเล่นนะครับ เรามาแชร์ความคิดกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังของแอดมินเม้งกันหน่อยนะครับคู่นี้นะครับบอกได้เลยว่าโอ้โห มันมีอยู่แค่หน้าเดียวนั่นแหละที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับก็คือ ลิเวอร์พูลชนะแน่ๆนะครับแต่จะชนะกี่เม็ดเท่านั้นเองนะครับ คือผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นลิเวอร์พูล line up นี้นะถ้าเป็น line up นี้นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็น line up นี้แหละนะครับดูแล้วนะครับก็เป็นห่วงแค่ด้านซ้ายเท่านั้นเองนะครับก็คือคอสตาซิมการ์ดนะครับแต่ดูแล้ว ก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ที่สำคัญนี่คือแนวรุกลิเวอร์พูลค่อนข้างโหดมากนะครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหมีแต่ตัวจัดจ้านทั้งนั้นเลยแล้วไปกับบอลได้ดีนะครับเอาง่ายๆคือหลุยส์ ดิอาร์ตเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยคือเลี้ยงกินตัวได้ดีมากนะครับ คือต้องมาลุม 3-4 คนถึงจะเอาอยู่นะ บางทีก็กระชากลากเลื้อยเนี่ยโอ้ไปถึงเส้นหลังนะครับคือมันมีมิติมันวูบวาบตลอดทางด้านซ้ายนะครับแถมยังมีไรอันกราเฟนแบร์กนะครับตอนนี้โอ้โหความฟิตเนี่ยโคตรโหดเลยฮะวิ่งได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็หน่วยก้านดีๆขายาวแย่งบอลเก่งนะครับแถมยังมีลูกที่เด็ดจากการยิงไกลนะครับให้เห็นแล้วนัดเจอกับตูลูสนะครับส่วนแม็กลิสเตอร์ก็กลับมาคุมจังหวะเกมนะครับก็ถือว่าเจอกับทีมอ่อนชั้นกว่าอย่างฟอเรสต์เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะแกเก่งอยู่แล้วเรื่องความนิ่งนะครับ ส่วนโดมินิก ซบอสไลน์นะครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วท่านผู้ชม นักเตะที่ขยันที่สุดในโลก วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีหมดเลยนะครับฉะนั้นกองกลางเนี่ยดูดีอย่างมากแนวรุกก็โหดเร็วๆทั้งนั้นนะครับรู้ขออภัยโมเมดซาลาห์ทางด้านขวาเนี่ยโอ้โห กระชากลากเลือนี่ขาดเป็นขาดนะครับแล้วยังมีดาวินนูเยสอีกนะครับโอ้ มันลงตัวจริงๆนะฮะแบบนี้เอาเป็นว่าผมไม่ขอวิเคราะห์แล้วกัน <laughs> ผมมองแล้วมันขาดกันมากเลยนะฮะอยู่ที่ลูกแรกนะครับถ้าลูกแรก มาเร็วก็หงดาหน้าบุกแหลกเลยนะครับผมมองไม่เห็นมุมไหนที่ฟอเรสจะมาต้านทานอยู่เลยนะครับคู่นี้ผมมองว่าถ้าครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ 1-0 นะครับครึ่งหลังไส้แตกนะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะถล่มเอาชนะไป 3-0 หรือ อาจจะถึง 4-0 เลยนะครับฟอร์มแชมป์นะฮะ ผมเอาหัวเป็นกันเลยนะครับน่าจะ 3-0 หรือ 4-0 นะครับประมาณนี้แหละถ้าฟอเรสมา ระบบการเล่นนี้นะ 4-3-3 นะครับไม่เล่นรถบัส2ชั้นเหมือนเอเวอร์ตันนะครับขนาดเอเวอร์ตันเล่นรถบัส2ชั้นยังโดน2เม็ดนะฮะท่านผู้ชมอาจจะคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้าก็เอเวอร์ตันโดนใบแดงนะครับแต่ก่อนโดนใบแดงเอเวอร์ตันก็โดนบุกเยอะนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้นะถ้ามาระบบเนี้ยมาแลกกับลิเวอร์พูลผมมองไม่เห็นมุมไหนว่าฟอเรสจะรอดกลับไปเลยนะครับแล้วลูกแรกมาตอนไหนเนี่ยท่านผู้ชมรอดูการเล่นที่โชว์ความเหนือชั้นนะครับเพราะผู้เล่นลิเวอร์พูลของเราเนี่ยมันแผ่วพราวเกือบทุกคนเลยนะครับไปกับบอลได้ดีนะครับแถมยังมี dynamic ลูกยิงไกลมีให้เห็นในฤดูกาลนี้นะครับลูกตั้งเตะลูก set piece โอ้มันหลากหลายนะท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่ลูกแรกลูกแรกมาตอนไหนเนี่ยฟอเรสก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้นะครับต้องแพ้นะครับแพ้ด้วยสกอร์ 3-0 หรือ 4-0 นะครับแอดมินฟันธงแล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเพราะผมคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มพระเอกเลยเล่นที่แอนฟิลด์อีกนะครับแล้วหลังจบเกมก็มาคุยกัน หลังเกมคู่นี้นะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ